สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวนะคะ รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะ ดิฉันเพลจาก Best Friend Wedding Project นะคะ ก็รับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในวันนี้ค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความรักความสุขนะคะ ที่พวกเราได้มาร่วมแสดงความยินดี แล้วก็เป็นสักขีพยานร่วมกันในวันนี้ ในงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสระหว่างคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งก็คือคุณปรินดาเราจนานนท์หรือคุณโมนะคะ และคุณชลิตบุญพร้อมกุลหรือคุณลิศนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้คู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ด้วยค่ะ ทั้งคู่นะคะก็ได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้เองนะคะ ท่านใดได้มาร่วมพิธีมงคลสมรสเมื่อเช้านี้บ้างคะ อ๋อมากันก็เกือบหมดเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันสังเกตเห็นว่าเมื่อเช้าเนี่ยพร้อมกันมากๆเลยนะคะ ที่ห้องจัดเลี้ยงแห่งนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นแน่นอนค่ะว่าของเจ้าของช่วงเวลาสุดพิเศษในวันนี้ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ก็ได้มาส่งมอบความรักความปรารถนาดีให้กับทั้งคู่ในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปพบกับทั้งคู่ดิฉันขอดูความพร้อมของทุกท่านหน่อยดีกว่าค่ะ วันนี้ใครเห็นด้วยกับดิฉันบ้างคะว่าเจ้าสาวของเราคุณโมนะคะ สวยมากๆ สวยเป็นพิเศษ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้คุณโมที่ยืนอยู่ข้างนอกได้ยินด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เชื่อว่าคุณโมน่าจะยืนยิ้มแก้มปริอยู่ข้างนอกเลยนะคะ งั้นมาทางฝั่งเจ้าบ่าวบ้างค่ะ เดี๋ยวจะน้อยใจ ใครเห็นด้วยกับดิฉันว่าวันนี้คุณฤทธิ์หล่อหล่อมากๆ หล่อเป็นพิเศษ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้คุณฤทธิ์ได้ยินด้วยค่ะ อ่านะคะ เห็นด้วยกันอย่างเกรียวกราวเลยนะคะ และวันนี้ค่ะดิฉันกวาดสายตามองไปรอบๆแบบนี้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็สวยหล่องดงามไม่แพ้กันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันนี้วันแห่งความทรงจำถ้าท่านใดมีภาพความประทับใจนะคะ โพสต์ลงโซเชียลมีเดียอย่าลืมแท็กไปที่ Facebook หรือว่า Instagram ของทั้งคู่ให้ทั้งคู่ได้รับชมกันด้วยนะคะ ก็เป็นภาพที่งดงามบรรยากาศแห่งความทรงจำดีๆในวันนี้ค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ สิบแปด ปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานไหมคะ สิบแปด ปีนานไหมคะ นานเนาะ สิบแปด ปีค่ะ เป็นตัวเลขที่ทั้งคู่นะคะ ได้รู้จักกันนะ ก่อนที่จะมีวันนี้นั่นเอง และวันนี้ค่ะ ทั้งคู่ก็ได้เตรียมเป็นวิดีโอ Presentation นะคะ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวความรักความเป็นมาของทั้งคู่ให้พวกเราได้รับชมกัน ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าสิ่งที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้นะคะ เป็นฝีมือของคุณโมเจ้าสาวของเราทำขึ้นมาด้วยตัวเองเลย ขอเสียงปรบมือดังๆ และเชิญรับชมวิดีโอ Presentation ได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็อยู่บนเวทีกับพวกเราแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความน่ารักของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะเราก็ได้ชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ผ่าน Presentation แล้วมาเจอตัวจริงเป็นยังไงล่ะคะโอ้โหสวยงามแล้วก็น่ารักกว่าใน Presentation อีกหลายเท่าเลยนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติก็ให้เกียรติมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะบางส่วนก็เป็นญาติญาติเพื่อนๆของทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะแล้วก็บางส่วนก็เป็นญาติญาติเพื่อนๆของทางฝ่ายเจ้าสาวดิฉันขออนุญาตแนะนำประวัติของทั้งคู่ให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้กับเจ้าบ่าวสุดหล่อของเราด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่มีความน่ารักแล้วก็เหมาะสมกันในทุกๆด้านเลยนะคะเหมือนที่สมัยนี้ค่ะคนเขานิยมพูดกันนะคะว่าศีลเสมอและถึงได้มาเจอกันถ้าทุกๆท่านเห็นด้วยขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งให้กับทั้งคู่ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะมาถึงตรงนี้แล้วค่ะเชื่อว่าทั้งคู่ก็น่าจะอยากได้ยินเสียงของคู่บ่าวสาวกันแล้วใช่ไหมคะไหนดิฉันขอเช็คความพร้อมหน่อยค่ะถ้าอยากได้ยินขอเสียงของทางฝั่งเจ้าสาวหน่อยได้ไหมคะ โอเคน่าจะพร้อมกันแล้วแล้วทางฝั่งเจ้าบ่าวล่ะคะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะถ้าอยากได้ยินเสียงของทั้งคู่ อ่าน่าจะพร้อมกันแล้วแล้วทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวล่ะคะพร้อมไหมคะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
เอ
เอ้ <laughs> ค่ะ
สวัสดีครับ เจ้าบ่าวครับชื่อชลิตบุญพร้อมกุลนะครับ
ค่ะโมค่ะปรินดาเบาใจ
อ่าน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะดิฉันก็ได้เตรียมเป็นคำถามนะคะที่จะได้เหมือนกับ อยากจะรู้เรื่องราวความรักความเป็นมาของทั้งคู่ให้มากขึ้นไปอีกสักนิดนึงจากทาง Presentation นะคะ